อ้าวมาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะครับเนาะ ไม่ได้เจอกันหลายวันก็เลยแหมคิดถึงเด็กๆนะครับ <laughs> เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ชื่อครูแชร์กำลังแชร์หน้าจอให้นะครับมาแล้วเนาะ ชื่อ นะครับตอนนี้เราถึงข้อ4นะครับราษฎรครูก็พาเด็กๆสะกดไปแล้วใช่ไหม ต่อไปข้อ5นะครับข้อ5พระราชินีจะทรงสัตวแพทย์ไปรักษาช้างที่เจ็บป่วยนะครับ สัตวแพทย์นะครับ
ครูดู
ครับ
ในเนื้อเรื่องเป็นช้างแต่ในเรื่องจริงเป็นหมาเพราะว่าหมาหนู โดนรถชนตรงขา
อ๋อสัตวแพทย์เขาก็สามารถรักษาสัตว์ได้ หลายชนิดเลยนะครับเนาะทั้งสัตว์ใหญ่
เดมาหนูหายแล้ว
สัตว์เล็ก ช้างวัวม้าอะไรนี้เนาะเวลามีปัญหาก็ต้องนี่แหละพึ่งสัตวแพทย์นี่แหละนะครับเนาะ พระราชินีก็จะส่งสัตวแพทย์ไปนะครับสัตวแพทย์เนาะสออะตว อ่านว่าสัตวะนะครับพอแอทอยกรัน แพทย์เนาะแพทย์ก็หมายถึงหมอนะครับ เอาเสร็จหรือยังเอ่ย
ยัง
เสร็จแล้วค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จไหมมีไหม
มีหนูยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จก็ค่อยๆเขียนนะครับใครเสร็จแล้วเนาะดูข้อต่อไปได้เลยนะครับเนาะถ้าเกิดทำได้ก็สามารถทำได้ก็ทำก่อนได้เลยนะครับ มีใครยังไม่เสร็จไม่เอ่ยมีไหม
ยังไม่เสร็จครับ
โอเคเพชรแท้ถึงข้อไหนแล้วเอ่ย
อันนี้มันต้องแต่งเป็นยังไงอ่ะ คุณลูกค้าเสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ไหนอ่ะอันไหนนะ ฝนหลวงชาวไร่ชาวนาทำให้ ไปเลยนะฝนหลวงทำให้อ่ะนะ ฝนหลวงแป๊บนึง
มีใครไม่เสร็จไหมเอ่ยครูจะไปหน้าต่อไปแล้วนะ ไปแล้วนะ สืบหน้าที่92นะครับข้อที่4นะเขาบอกว่าเขียนให้เป็นประโยคที่ได้ใจความนะครับได้ใจความแปลง่ายๆเลยก็อ่านแล้วรู้เรื่องนะครับแหมถ้าอ่านแล้วไม่รู้เรื่องก็แปลว่าผิดนะครับเรามาดูนะครับข้อหนึ่งเนาะมีคำว่าฝนหลวงชาวนาชาวไร่ ทำให้ในการเกษตรมีน้ำใช้เด็กๆข้อความเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะครับเนาะ ที่ครูให้เตรียมไม้บรรทัดเนี่ยเนาะก็ถ้าใครคิดว่าจะเขียนไม่พอนะครับในข้อที่1นะสามารถสร้างเส้นบรรทัดขึ้นมาเองได้นะครับครูจะสร้างเส้นบรรทัดให้ดูนะเราก็เอาไม้บรรทัดทาบนะครับแล้วก็ขีดตีเส้นแบบนี้เด็กๆดูนะ ตีเส้นบน1เส้นเนาะ แล้วก็ตีเส้นล่างอีก1เส้นนะครับสร้างบรรทัดขึ้นมาใหม่นะครับ หรือถ้าใครคิดว่าสามารถเขียนได้พอนะครับกับบรรทัดที่เขามีให้เนี่ยเนาะ ก็ไม่ต้องสร้างเส้นขึ้นมานะแต่ก็เขียนตัวเล็กนิดนึงนะครับเพราะว่าข้อความมันค่อนข้างจะยาวนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะเขียนพอเนี่ยก็สร้างเส้นขึ้นมาใหม่เองแบบครูนะครับแต่ข้อ2เนี่ยมันยาวมากนะเส้นบรรทัด ที่เขาให้มาเนี่ยไม่พอแน่นอนเลยเนาะอันนี้เราก็ต้องสร้างเส้นขึ้นมานะครับมาดูข้อหนึ่งนะมีคำว่าเมื่อกี้เรามีคำว่าฝนหลวงชาวนาชาวไร่ทำให้ในการเกษตรมีน้ำใช้อ้าว เด็กๆคิดว่าข้อความไหนเป็นข้อความที่หนึ่งเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเหลือคุณครูอยู่คนเดียวอีกแล้วตอนนี้นะครับ ข้อความที่หนึ่งก็คือ ฝนหลวงนะครับเนาะเราก็เขียนไปเลยนะฝนหลวง หนึ่งฝนหลวงนะครับเด็กๆสามารถเขียนตัวเลขเล็กๆไว้ด้านบนได้นะครับเนาะ กันลืมนะครับเพราะบางทีเราอ่านแล้วเราสามารถเรียงประโยคได้เลยแล้วเราก็เขียนไว้นะครับ กันลืมเนาะ อ้าวข้อความที่สองเป็นข้อความไหนครับ พอจะรู้ไหมเอ่ย ฝนหลวงอะไรครับข้อความที่สอง ทำให้ เขียนติดกันได้เลยนะเด็กๆเนาะ เราป.2 แล้วเขียนติดกันไปเลยนะครับข้อความเนาะ ฝนหลวงทำให้อะไรครับ ทำให้ ชาวนาชาวไร่ ชาวนาชาวไร่เนาะอันนี้คุณครูเขียนชาวนากับชาวไร่ในบรรทัดเดียวกันไม่พอใช่ไหมคุณครูก็เขียนชาวนาแล้วก็ชาวไร่เนี่ยอยู่บรรทัดที่2นะครับแต่ถ้าเด็กๆสามารถเขียนพอเนาะก็เขียนต่อกันไปได้เลยนะครับ ฝนหลวงเนี่ยทำให้ชาวนาชาวไร่ ยังไงต่อครับ มีคนตอบเบาๆนะครับ <laughs> ตอบแต่ไม่ได้เปิดไมค์นะครับ <laughs> มีน้ำใช้ใช่ไหมมีน้ำใช้ก็เป็นข้อความที่4นะครับมีน้ำใช้ มีน้ำใช้ข้อความสุดท้ายก็คือ ในการเกษตรนะครับก็เขียนเลยในการเกษตรนะครับ ข้อความยาวนิดนึงนะ ส่วนใครถึงข้อที่2แล้วนะครับคุณครูแนะนำเนาะให้สร้างเส้นบรรทัดนะครับ อ้าวใครถึงข้อที่2แล้วนะครับเนาะสามารถสร้างเส้นบรรทัดขึ้นมาเองด้านล่างได้เลยนะด้านล่างมันมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับเนาะอย่างครูสร้างให้ดูนะครับก็ขีดเส้นบนก่อนหนึ่งเส้นหรือใครถนัดจะขีดเส้นล่างก่อนก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ขีดเส้นล่างอีกหนึ่งเส้นนะครับ เพราะว่าข้อ2นี่แหมข้อความค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวเนาะ เอาข้อหนึ่งเสร็จกันหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วคุณครูไปข้อ2นะครับ เอาข้อ2นะครับมีคำว่า ตั้งโครงการหลวงขึ้น แล้วก็มีคำว่าในหลวง ชาวเขา เพื่อให้ ได้ปลูก แทนการปลูกฝิ่น พืชเมืองหนาวอ้าวเรามาเรียงประโยคใหม่กันดีกว่าเนาะให้มันได้ใจความนะครับอ้าวข้อความที่หนึ่งข้อความที่หนึ่งเด็กๆคิดว่าเป็นคำว่าอะไรครับ อ้าวในหลวงนั่นเองนะครับโอ้เก่งมากเลยคุณครูถามเองตอบเองนะครับเนาะ อ้าวข้อความที่หนึ่งนะครับในหลวงเนาะเด็กๆก็เขียนในหลวงลงไปได้เลยนะ ข้อนี้เนี่ยมันค่อนข้างยาวนะครับเด็กๆก็สามารถสร้างบรรทัด สร้างเส้นบรรทัดขึ้นมาด้วยตัวเองได้เลยนะครับอย่างที่คุณครูสร้างให้ดูเนาะอย่างในข้อ2เนี่ยเส้นบรรทัดเราก็วาดเขียนด้านล่างนะครับตีเส้นด้านล่างเนาะสองเส้นนะครับอย่าระยะความห่างอย่าให้มันกว้างเกินไปอย่าให้มันเล็กเกินไปนะครับให้พอดีพอดีเนาะ คำแรกในหลวงนะครับในหลวงในหลวงทำอะไรเอ่ยในหลวง ในหลวงตั้งโครงการหลวงขึ้น เขียนได้เลยนะครับตั้งโครงการหลวงขึ้นเนาะ อาจจะเขียนตัวเล็กนิดนึงนะเด็กๆเพราะว่าแม่มันยาวยาวกว่าบรรทัดมากเลยเนาะ ต้องกะให้ดีนะ ประเมินให้ดีว่าเราจะเขียน สั้นยาวขนาดไหนนะครับเพื่อให้มันพอดีกับบรรทัดนะครับเนาะคำนวณให้ดีนะ
ครูดูเขียนหรือเปล่าทำไมหนูไม่เห็นครูดูเขียนน่ะ
ฮะ คุณครูเอาตัวเลขขึ้นให้ดูอย่างเดียวพอละ <laughs> เขียนให้ดูข้อเดียวพอนะครับ แต่เด็กๆต้องเขียนข้อความลงไปเลยนะ
ครูดูค่ะ
หา
ต่อบรรทัดต่อได้ไหมคะต่อ
ได้เลยนะอันนี้ครูก็ต่อบรรทัดให้ดูเนาะแต่ถ้าสองบรรทัดแล้วยังไม่พอนะต่อบรรทัดที่สามด้วยนะครับเนาะ พื้นที่อาจจะน้อยนิดนึงนะครับ เขาให้เส้นบรรทัดเรามานิดเดียวเนาะเมื่อเราเขียนไม่พอเราก็ต้องต่อเส้นบรรทัดเองนะครับสร้างเส้นบรรทัดเองเนาะสองหนึ่งในหลวง สองตั้งโครงการหลวงขึ้นนะครับขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ เพื่อให้นี่เป็นข้อความที่สามนะครับเพื่อให้ ใครครับ เพื่อให้ชาวเขานะครับ เพื่อให้ชาวเขา เพื่อให้ชาวเขาได้ทำอะไรครับ ได้ปลูกใช่ไหม ปลูกอะไรเอ่ย ปลูกฝิ่นใช่ไหมไม่ใช่นะครับเนาะ เพื่อให้ชาวเขาเนี่ยได้ปลูก พืชเมืองหนาวนะครับ
เมืองไหน
พืชเมืองหนาวแทนอะไรเอ่ย แทน การปลูกฝิ่นนะครับเด็กๆเขียนตัวเลขไว้ด้านบนก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวเกิดไม่ทันขึ้นมาเนาะจะได้รู้ว่า ข้อความไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับ
ครูทำไมในสมุดหนูมีแค่6อันเองอ่ะ
หกอันอันไหนเหรอ หืม
ข้อที่2อ่ะหนูมี6อันอ่ะ
อ้าวหกอันเหรอ มีคำว่าอะไรขายคำว่าอะไรไปเอ่ย หืม
หลวงอ่ะ
อ้าวขายคำว่าในหลวงเหรอ
ไม่มีคำว่าในหลวงค่ะ
อ้าวคนอื่นก็เป็นเหมือนกันเหรอ
ไม่มีคำว่าในหลวง
ใช่ครับผมไม่มีในหลวง
ครับอ้าวไม่มีในหลวงเหมือนกันเหรอ อ้าวแล้วมันขึ้นคำว่าอะไรครับสมุดเด็กๆอ่ะหืม
ฝนหลวงทำให้ชาวนามีน้ำใช้ในการ
อันนั้นข้อหนึ่งหรือเปล่าข้อสองอ่ะข้อสองอ่ะ
รัชกาลที่ 9ครับเขาเขียนรัชกาล
ข้อสองหนูก็
โอ้
ที่ 9 อะครับ
ในหลวง
ข้อสองเขาเขียนรัชกาลที่เก้าเหรอ งั้นเด็กๆก็เขียนรัชกาลที่เก้าเนาะ แหมแสดงว่าหนังสือเราไม่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับถ้าเขาเขียนว่ารัชกาลที่เก้า
เราเรียนคนละ
<laughs> เราก็เขียนว่ารัชกาลที่เก้านะครับ แม่วันนี้น่าจะได้แค่ถึงหน้า92ข้อที่4เองแหละเนาะงั้นวันนี้เหลือ2หน้านี้ก็พอนะครับเนาะก็คือข้อ3กับข้อ4นะครับเดี๋ยวข้อ5เราค่อยไปทำ สัปดาห์หน้าเนาะ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับตอนแรกครูแจ้งไว้ว่าทำ3หน้าเนาะก็เหลือแค่2หน้านะครับเหลือ2หน้าพอเนาะ เวลาไม่ทันนะครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วพักได้เลยลูกแค่นี้พอแล้วเนาะวันนี้ เดี๋ยวหน้าที่ 93 ก็ทำสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะเสร็จแล้ว
ส่วน
สวัสดี
สวัสดีค่ะส่วนใครทำไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะ ครูลดให้แล้วกันนะครับ พอดีวันนี้มันเขียนเยอะเขียนยากเขียนยาวด้วยเนาะ ไม่เป็นไรครับ
ครูค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพักได้เลยครับ
ดูค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพักได้เลยเนาะรอส่งนะครับเดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้นะอาจจะช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวแก้ลิงก์ใหม่ก่อนเนาะก็เหลือวันนี้เหลือส่งแค่หน้า 91 กับ 92 นะครับข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 เท่านั้นนะครับ
ทั้ง ตัวกอดทำได้ถึงใช่แล้ว
จดตัวเลขไว้นะเด็กๆเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะต้องไปแล้วนะเพราะว่าเหลืออีกแค่2 นาทีเราจะได้เรียนกับ teacher แล้วนะเดี๋ยวครูแคปหน้าจอส่งไปให้ในกลุ่มแล้วกันนะครับเนาะใครไม่ทันนะครับโอเค วันนี้ต้องสวัสดีแล้วนะครับเด็กๆเนาะเอาบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ไม่มีเรียน
ครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย